อาทิตย์จ้ะ
แล้วดูคนนี้ แล้วดูคนนี้
ยังไม่รู้ตัวซะแล้วว่าจะโดนฉีดยา
แต่วันนี้พิเศษก็คือตรวจฟันจ้ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Beam Oil Channel
อ่ะคุณหมอมาช่วยเปิดคลิปหน่อยค่ะ
คลิปอะไรอ่ะ นี่ถ่ายอยู่ปะ
ถ่ายอยู่เลย
ดีแล้วไงต่อกดปิด
โนซีก็มาอยู่ด้วยกัน
อ๋อ
วันนี้เราก็คือพาน้องๆนะคะ มาฉีดวัคซีนนะคะครั้งที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้ <laughs> แล้วก็วันนี้มีพิเศษก็คือเรามาตรวจฟันด้วยนะคะ แม่กังวลมากเพราะว่าคือแม่เป็นคนกลัวหมอฟัน แม่ก็ไม่อยากจะให้ลูกฟันผุนะคะ
ด้วย
และที่ผ่านมาเนี่ยเราก็คือให้ลูกแปรงฟันก่อนแล้วค่อยกินนมแล้วก็นอนไงปัญหาก็คือเขาก็จะมีเหมือนเป็นคราบอะไรสักอย่างอยู่บนฟันนะ แล้วแม่ก็เลยเปลี่ยนวิธีการก็คือกินนมก่อนแล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอนนะ ก็คือตรวจประสิทธิภาพการดูแลลูกของแม่ด้วยว่าประสิทธิภาพนั้นดีแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราก็ตามไปดูกันเลยแล้วกันค่ะ
นึกว่าจะให้คุณหมอนาวีพาไป
อยู่ตรงไหนอะแผนกฟันอะ
แผนกทันตกรรม
อยู่ชั้นสี่ เนี่ยตึกนู้นอ่ะ
หมอทำงานทุกวันเลยค่ะ
เออ
วันหยุดของหมอโบ๊ทก็คือเป็นวันที่ทำงานน้อยเรียกว่าวันหยุด
หมอโบททำงานที่นี่นะฮะ สถาบันหัวใจ สัมภาษณ์ก่อน ตื่นเต้นไหมลูก ตื่นเต้นนะ
พี่ที พี่ทีไม่มีไม่มีเสียงตอบรับทานเป็นของแบบเป็นนมใช่ค่ะ
อ๋อ อยู่อยู่ในห้อง ยังไงลูก ชินชินไว้ หนูต้องนั่งบ่อยๆเลย
น้องรอดูเรื่องมีฟันนะคะ
ลองนอนดินอนดิลูกเรียบร้อยไหนอ้าปากดิอ้าปาก
น้ำลาย
นี่
แค่ของเล่นเองค่ะ
เห็นไหมกลัวแล้วเงียบ
แงบแงบ
จะเอาเนี่ย
ปากปาก
แล้วก็เอานิ้ว
จับขาไว้เร็ว
คุณหมอดูเฉยๆดูเฉยๆลูก เนี่ยเนี่ยที่เอาบอก จริงๆคุณหมอคุณหมอคุณหมอเอาขี้ฟันออกให้
อะไรลูกธรรมดาเรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดาเรื่องธรรมดา
มันมีขอดูฟันหน่อยสิน้องพี่อ้าปาก
พี่อ้าปากหน่อยอ้าปากหน่อยเก่งจังเลยอ่ะ
เนี่ยเขาจะชอบงุ้มปากบน
พี่จอย
โอ้โห ฟันฟันเนี่ยแหละตรงนี้มันมีพยายามจะเอาออกมันก็ออก
โอเคเสร็จค่ะเก่ง
เก่งโอ้
ทุกคนเก่ง มาก
นี่ทำได้
โอ้เป็นพุดเดิ้ลเลย
เก่งมากเลยเห็นไหม เป็นตัวอะไรนะ
โอ้โหนี่มันเกินกว่าที่เราคิดเอาไว้เรานึกว่ามันจะมาเป็นแท่งๆนะลูก
ขอโทษเขานะ
อันนี้ยังไม่เจ็บนะลูกแต่ที่เราจะทำไปทำต่อเนี่ยเจ็บ
ตอนนี้เขาชอบทานผลไม้ค่ะแล้วก็ชอบกินขนม
ค่ะทีละหน่อยทีละหน่อยอันนั้นจะผุง่ายกว่า
เออขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
นึกออกไหมคะ
อ๋อ
ขอบคุณครับก่อนเร็ว
อ่าค่ะหรือว่าจะให้ทำสิบชิ้นเอาสองชิ้นเลยทีเดียวดีกว่าหนึ่งชิ้นแล้วเดี๋ยวเว้นไป
พี่ขอก่อนขอก่อนขอบคุณครับขอครับ
คุ้มค่านะ
เก่งมากครับ
ดูสิให้หมอดูฟันนิดเดียวได้
ไหนยิ้มหวานครับ
หากันไปหนึ่งตัวไหน
ยิ้มหวานหน่อย
อ่ะไม่ยิ้มล่ะลูก
เดี๋ยวเราไปตรวจต่อลูก แต่คราวนี้เจ็บจริง เล่นจริงเจ็บจริง
อ่ะมาแล้วอ่ะแค่นี้ก่อนนะน้องบัวหลานมาแล้ว
เดี๋ยวต้องจ่ายตังค์
เป็นไงใครฟันผุ
ไม่มีใครฟันผุเลย
ไม่มีคนฟันผุที
ฟันโบสวยไหม
อย่าทำน้ำลายหย่อนลงมานะ
ฟันฟันโบสวยไหม แต่มีหินปูนนิดนึง
อ๋อเหรอ
ช่วงที่แบบว่ายังกินนมก่อนแล้วแล้วนอนอ่ะแปรงฟันก่อนแล้วค่อยกินนม
อ๋อ
เดินเล่นไป แล้วทำไมไปนั่งข้างในอะพี่นุช
ตรงกลางก็ดีนะ โยกไป เอ้าโอ้โห โอ้โห
อ่ะไหนโยกสิโยกสิลองโยกสิ
เอ้า
พีน่าจะง่ายกว่านะ
อ่ะมา
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าบ่ายแล้วครับ
อ่ะน้องพีดีกว่า
น้องต้องคนนี้
ความหวังของหมู่บ้าน ไหนโพสท่าหน่อยโพสท่าหน่อย
นี่รอรอเลย
โพสท่าทำไง โพสท่าหนึ่งอ๋อ
โพสแล้วใช่ไหมอ่ะ
เออสิบเอ็ดใช่โพสแล้ว
เท่าไหร่อ่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดคร
สิบเอ็ดสิบเอ็ดัโล
บ ให้แตะหัวนิดนึงแตะหัวนิด
ดูซิดูซินิดนึงลูกนิดนึง
อุ้ยอุ้ยนี่มีอะไรไม่รู้อะ
แตะหัวนิดนึงลูก
โอเค เจ็ดสิบเจ็ด
เร็ว
เออเย็นๆเนาะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม สบายเลยน้องไม่ร้องเลย
เท่าไหร่ น้องพี่สูงเท่าไหร่
น้องพีสูงเจ็ดสิบเจ็ด
พอๆกัน
แต่น้องพีหนักสิบเอ็ด
อ้าวเหรอ
เออพี่ทีหนักเท่าไหร่สิบเอ็ดจุดห้า
สิบเอ็ดจุดหก
เก่งครับ
อ่ะลงมาเลยนะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอ
ขอ
คร
ขอก่อนขัอ
บ อุ้ย
ขอก่อนทำท่าขอทำไง
ขอไงลูก
หมูตัวอะไรเยอะเลยไม่
ขอ
โอเค
เอาไหม เอาตัวนี้ไหม
คือจริงๆเรียกว่าวิ่งแล้วดีกว่าแล้วก็
อ่าอ่าอ่าเดินเร็วกึ่งวิ่ง
ใช่ใช่
อ่า
ไหนพิธีพิธีพูดกล้วยสิกล้วย
อุ้ย
แล้วตอนนี้ก็จะชอบแบบโยนของ
อ่า อ่า
แล้วก็ชอบตี
อ่าตีอะค่ะอย่าเห็นเป็นเรื่องแบบหมายถึงว่าอย่าให้ใครหัวเราะเพราะจะสนุกเหมือนเมื่อกี้พอได้ยินเราคนนั้นก็เลยสนุกใหญ่เลยอ่าหลบให้ทันอย่าให้ตีอย่าอืม
อ่า ใช่ใช่ อย่าให้โดน คือเขาสามารถแบบจ้าเอ๋อย่างเงี้ย
อ่าโอเค
ได้ แล้วก็รู้จักแขนมืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
โคสบู่แล้วก็ล้างมืออย่างเงี้ย
อ่า
เขาทำเขาทำเขารู้แล้วว่าต้องทำท่ายังไง เวลาเขากินแล้วอยากจะกินอีกเราต้องให้อ้าปากให้ดูก่อนว่าหมดหรือยังอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้ว่าอ้าปาก
อ๋ออ่า
อืมเรียกให้นั่งให้ยืนได้ทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษ
อืม
เวลาล้มอ่ะเขาจะกระโดดถีบโตขึ้นมาเร็วมากโดยเฉพาะคนนี้ค่ะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็ถ้าเรื่องกินนี่ก็คือชอบกินข้าวสวยข้าวเหนียวชอบกินขนมปัง
ไม่เด่นนะ อืม
แล้วก็คนนี้กินผลไม้ได้หมดทุกอย่างเลยค่ะ
โหดีจังเลย
แต่ว่าคนน้องเขาไม่ชอบผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว
อ๋อ อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็ทานนมสูตรสามแล้ว
อืม
แต่ว่าออยให้เป็นนมผงเพราะว่าตอนเช้าๆก็ชงยังชงสะดวกอยู่ คุณพี่เนี่ยคือสวิตช์เปลี่ยนปุ๊บกินได้เลย แต่คนน้องต้องผสมก่อน
อ่า
ฟังคำสั่งรู้แบบหมุนตัว turn around ทำยังไง แต่ว่าจะใช้วิธีสอนตอนเวลาให้ของกิน แล้วก็พี่ธีนี้เขาช่วยช่วยถอดเสื้อใส่เสื้อเป็นแล้ว
อ๋อคุณหมอหมดแล้ว อ่า ใช้ได้เลยส่วนใหญ่ตอนเนี้ยเขาอ่าทำตามสั่งได้ใช้ได้เลยนะดีเลยค่ะแต่เรื่องที่พูดความต้องการยังไม่ได้ไม่แปลกนะคะอย่างเก่งก็ได้แค่เอาไม่เอาชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันได้แค่นั้นประมาณสองขวบจะบอกความต้องการได้ชัดเจน
ค่ะ
ตรวจตรงไหนตรวจตรงนี้เปล่าตรงนี้เปล่า
ตรงนี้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 ใช่ไหม
ตรงพุงหน่อยสิแปะพุงสิแปะพุง
อ่ะแปะแปะพุงแปะพุง
ใช่โอ้ เก่งมาก
แต่ตอนนี้อ้อยยังให้เขากินสองมื้ออยู่เลยคุณหมอ เพราะอ้อยรู้สึกว่าเขาทานต่อมื้อค่อนข้างเยอะ
อ่าเอานมมาก่อนแล้วกินข้าวเลยค่ะแล้วมันจะเป็นข้าวเช้านมข้าวเย็นนมแล้วข้าวเย็น
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ได้
เออ ได้แล้ว
อ่ะอีกข้างสินี่ด้านนี้มีอะไรนะ
อ๋อ โอเค เห็นไหมเสร็จแล้วเสร็จแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ อืมสะอาดดี
โอ้เสร็จแล้วอ่ะ
โถแค่นี้เอง
ยิ้มฟันกี่ซี่
ยิ้มยิ้มให้มามีหน่อย
ไหนแปรงฟันทำยังไง
โอเคเมื่อกี้คุณหมอฟันบอกฟันสะอาดดีไหมคะ
ก็มีหินปูนนิดนึงค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่ฟันไม่ผุ
ช่วงฟันกรามขึ้นเนี่ยอาจจะมีบางวันกินน้อยหน่อยงอแงก่อนนอนไม่ค่อยดีนะคะกวนใจละ
ป๊าป๊าเหรอ
เรียกชัดมาก
จริงๆเราสอนให้เขาเรียกพ่อนะ แต่เขาเรียกป๊าป๊าชัดมากเลยอะ
อ่า เออ นั่นสิ
แต่เขาก็เรียกทุกอย่างว่าป๊าป๊าด้วยอะออยก็เลยไม่รู้ว่าเขารู้ความหมายไหม
นี่อันนี้คุณหมอให้แตะมือแตะเออ
อันไหน ปึ๊บ
จะฝากแตะตรงนี้นะ
อ่ะไหนน้องพี่เอามาแปะพุงสิลูก โอ้โห เราก็ไม่ธรรมดานะ
นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมใช่โอ้หล่อมากเลยเยี่ยมมาก โอเค
อืม
ตึ๊กอ่าใช้ได้ <laughs> มีหวัดเสียวหน่อยนึง แล้วก็เอ๋เสร็จแล้วลูกโอเค
โอเค
เสร็จแล้วคร
ใช้ได้เลยั
บ
ใช่ค่ะเหมือนกันเลยเท่ากันแปดซี่กรามยังไม่มานะคะโอเค
อ่า
เออใช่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 
โอ้โห เราสูงกันนะเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเก้าเหรอ ตาอยู่ไหนตา ตาอยู่นี่
เสร็จแล้วหมดไปแล้วลูกหมดไปแล
โอ้ โหเสร็จแล้ว
หมดไปแล
อุ้ยเดี๋ยวคุณห้ม้
ว
ว
อไล่มดให้คุณหมอไล่มดให้
หมดไปแล้วลูก โอ้ยเข็มหนึ่งลูก อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้วค้รับ
แล ว
ตัวใหญ่มากลูก
โอ้
โอ้
เฮ้ยเก่งจังเลย
มีอะไรให้ดู
มีอะไรนะ
ไหนมามีอยู่ด้วยดีกว่ามามีอยู่กับพี่ธีด้วยดีกว่า
พี่ดูยก
โดดลูกวัดหัวเอง
ท่านทำอะไรเลยร้องแล้ว
เราสูงร้อยเจ็ดสิบเก้าเหมือนกันลูกเย่เย่เย่มีนี้ด้วยนะ นี่สีอะไรนะสีอะไรนะ จะก้มจะก้มดู โอ
เสร็จแล้วมดไป้แล้
เสร็จแล้วลูกมดไปแล
วมดอี้กตัวหนึ่ง
ว
มามดมามดมา มดมามดมาเงียบๆเลยมดมาลูก
มดไปหมดแล้วป่ะ
มดไปหมดแล้วโหเสร็จเลยโห
อุ้ยมดไปเร็วมากเลย
ได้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  ร้องตามเลย
ตอนนี้เปิดเปิดเอง
แต่ตอนนี้ก็อยู่สักประมาณกลางๆ average
อยากจะทำให้ลูกสูงคือตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสร้างนิสัยการกินให้เขาก่อน ไม่ติดนมเปรี้ยวไม่ติดยาคูไม่ติดไอติมช็อกโกแลตอย่างเงี้ยนะคะ
อ๋อยังไม่ให้กินอะไรอย่างนี้เลย
ดีมากก็ค่ะ
นมเปรี้ยวยาคูกับนมช็อกโกแลตของโปรด
<laughs>
แล้วจะพ้นไหมเนี่ย
เราไม่ได้กินให้ลูกดูซะหน่อย
เออ น้องพีใหญ่กว่าแต่น้องพีก็ไม่ได้เล็กนะคะก็ก็ก็ตัวใช้ได้เลย
แต่เวลาอุ้มนี่คือคนนี้ดูแน่นกว่าเยอะ
อืมสิบเอ็ดจุดหกอืมห่างกันครึ่งโล
ใช่ ใช่
ค่ะแต่ก็ไม่ overweight นะไม่อ้วนไม่อ้วนอวบดีค่ะ
ค่ะ ก่อนนะเขาจะส่ายหัวเป็นอย่างเดียวตอนนี้เขาเริ่มพยักหน้าได้ตอนประมาณขวบ
อ่า
ขวบเดือนนิดๆอะไรอย่างเงี้ยเออคนนี้เขาพยักหน้าอย่างเดียวแต่น้องพีเขาจะแบบไอ้ยแก่แก่แก่ เหมือนเขาคุยกับเราอะแต่คุยภาษาอะไรก็ไม่รู้อะ
อ่าอ่า อ่า อ่าแต่เป็นภาษาเด็กอ่า
แล้วบางทีก็เถียงสมมติว่าเราดุเขาก็จะแย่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 กลับอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แล้วกลางคืนก็ชอบตื่นขึ้นมาแล้วก็ตอนแรกมีพี่ธีคนเดียวที่ปีนขึ้นมานอนด้วยตอนนี้ก็กลายเป็นทั้งสอง
อืม ค่ะ
เฮ้ยทำยังไงดีฮะเด็กชอบขึ้นมานอนด้วยเนี่ย
คนเลย
ต้องถามว่าอยากให้จบแบบไหนคือถ้าจบแบบแยกเตียงต้องแยกค่ะต้องใจแข็งอย่าให้ปีน
เป็นไงบ้างคะประสิทธิภาพในการดูแลลูกของแม่นั้นก็ถือว่าใช้ได้นะ
อร่อยมากอร่อย
ฟันไม่ผุนะก็ถือว่าความพยายามของเราสำลิดผลนะคะเพราะว่าออยก็กลัวลูกฟันผุบนฐานเหงือกของลูกอ่ะก็คือเขาเริ่มสร้างฟันแท้ขึ้นมาแล้วนะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแปรงฟันให้ไม่ดีหรือว่าเราใช้ยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ ไม่เหมาะสมอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ส่งผลต่อฟันแท้ที่กำลังสร้างอยู่ได้นะคะก็คือวันนี้นะฉีดยาสองตัวก็คือเอ่ออิสุอิสัยกับปอดอักเสบมีการตรวจฟันนะคะผลก็คือฟันไม่ผุ
อืมเก่งมากเลยอ่ะแล้วคุณหมอก็ใจเย็นมากเลย
หมอก็บอกว่าวิธีที่ออยแปรงอยู่ก็คือถือว่าใช้ได้แล้วแต่ว่าถ้าจะให้เพิ่มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นก็คือให้เราอยู่ด้านหลังของลูกก็จะทำให้เราแบบถนัดขึ้นแล้วก็ลดการที่จะแบบบาดเจ็บอ่าแล้วก็ตอนนี้นะคะน้ำหนักของพี่ธีนั้นก็คืออยู่ที่ สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็น้องพีเนี่ยก็คือ สิบเอ็ด โลนั่นแหละห่างจากพี่ธีประมาณครึ่งกิโลความสูงก็คือ เจ็ดสิบเก้า เซนเท่ากันนะคะเพราะเมื่อกี้มีการไปวัดในห้องตรวจอีกทีหนึ่งนะคะน้ำหนักนี่คือถือว่าอยู่ในเอเวอเรสที่ดีไม่อ้วนความสูงเนี่ยจะดูกันที่สองขวบว่า แนวโน้มว่าจะสูงหรือจะไม่สูงอะไรเงี้ยให้ดูที่สองขวบนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาบูสต์กันตอนนั้นอีกทีหนึ่งให้ลูกสูงได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเซนนะคะเธอต้องให้รางวัลเราแล้วแหละ
ก็ โอเคปิดคลิปแค่นี้เลยแล้วกันนะฮะก่อนที่เมียผมจะขอรางวัล นะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามดูเรามาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับผมยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับบีมออยและพี่ทีกับน้องพีตรงนู้นด้วยนะฮะน้องพีตรงนี้
น้องพีน้องพีกินน้ำ
น้องพีกินน้ำอยู่นะ ไปแล้วฮะต้องไปจ่ายตังค์ครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายจุ๊บด้วยจุ๊บด้วย
จะกินคำเดียว จุ๊บที่หนึ่ง
อันไหนจุ๊บทำไง
จุ๊บอืม
ทำตาปิ๊งปิ๊งด้วย
ปิ๊ง
บ๊ายบายจุ๊บ
จุ๊บก่อน